ฮัลโหลก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Ragnarok M ก่อนสิ้นปีนะครับผมก็ ไม่ค่อยได้อัปโหลดคลิปมานานแล้วนะครับผมเพราะว่ามันก็เป็น quest เรื่อยเปื่อยนะครับผมโอเคก็อันนี้ก็จะเป็นค่อนข้างที่จะสำคัญคือเราจะมาทำปีกธานอสกัน ทำปีกธานอสอันดับแรกเราต้องมีนี่ก่อน แต้มที่เราไปลงธานอส ทุกอาทิตย์น่ะก็คือเหรียญนี้นะครับผม ถ้าเราใช้แลกอันนี้ผมแลกมาเกือบหมดละเหลืออันสุดท้าย นี่ <coughs> คืออันหนึ่งประมาณถ้าใครคือเมื่อก่อนอ่ะมันไม่ค่อยมีขายนะแต่ตอนนี้มันเริ่มมีขายแล้ว ขนเส้นละประมาณ200กว่า M นะครับผมแล้วก็ ราคาค่อนข้างโหดแต่ถ้าเกิดใครลงก็จะได้ประมาณนี้ ตอนนี้ผมมีอยู่แล้ว4อันอันนี้ผมแลกมาอีก2อัน มันใช้ประมาณ6อันนะครับโอเค ใช้ประมาณ6อันในการทำปีกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าปีกรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไง อันดับแรกพอเรา แลกเสร็จแล้วครบ6แล้วใช่ปะ quest มันขึ้นปะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาตรงนี้ หรือเปล่าเนาะใช่แล้วใช่แล้วทำปีก ทีแรกผมก็หาไม่ค่อยเจอให้6อัน ให้ไปแล้ว6อัน แล้วไงต่อ ยอมรับ ต้องสะสมให้ครบ6อันนะอ๋อมันจะมีให้แลกในนี้เปล่า นี่โอ้แล้วมันแอบเรามองไม่เห็นเว้ย ให้ปีก ยากมากนะอันนี้เพราะว่าต้องลงธานอสทุกอาทิตย์นะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ลงเอาตัวเด็กมาลงได้นะ มี3ตัวก็ลงได้เหมือนกันก็จะคูณเข้าไปอีกแต่ส่วนใหญ่ผมเล่นลงแค่ตัวหลักเท่านั้น อ่ะอันนี้มันขึ้น quest อะ แล้วก็คุยครับทำ quest น่าจะให้ขนแบบ คนละอันหนึ่งหรือเปล่า รู้สึกว่าจะให้ไป3อันละ ไล่มันไป โอเค มาเร็วๆปีกมาเร็วๆ quest เยอะเหลือเกิน โอเค ใช้ มึงจะ warp ไปไหนอีก มาแล้ว แล้วก็ warp มานี่อีกที วนไปวนมาอยู่แต่อย่างเงี้ย <laughs> อ่ะ ดูสิจะได้ยัง เราก็จะได้ปีกที่มันไอ้นี่นะที่ตัวนี้ใช้อยู่ขาวๆแล้วเห็นปะ ปีกอันนี้เลย คนอื่นเขาได้กันหมดแล้ว เราช้าเพราะว่าผมลง น้อย ว้าไปดีกว่า ไม่ต้องวิ่งให้เสียเวลา อืดมาก สำรวจ มาแล้ว อลังการมาก ปีก4เรามีแล้ว เราต้องการปีก6ต้องการปีกอันนี้ครับ แล้วไงต่อ ขยับไม่ได้วะ มา ได้แล้ว ได้ปีกแล้วครับ ว้าว แจ่มโคตร ประเภทหลังเหรอ status ทั้งหมดบวก5 แผน 5% แล้วก็ M แผน Move Speed บวก5 อู้แจ่ม เมื่อใช้ skill มีโอกาส 10% ใช้ skill level 1อัตโนมัติ ถามว่าดีกว่าอันนี้ไหมก็ น่าจะดีกว่า อันนี้มันมี skill effect ด้วย นี่เลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูปีกกัน ตับแรกก็ต้องมาอันนี้ก่อน แล้วก็มาที่หลัง ปิด บัลเริ่มเลย เอาออกก่อน เอาออก เอาออก เป็นไงครับผม อย่างสวย นี่ ปีกก็จะประมาณนี้นะครับผม 4 อัน ปีกมันจะใหญ่มากขึ้น ถ้าปีกอันเก่าที่เป็นไป drop ในทาทานอสมันจะเป็นปีก 2 อัน อันนี้จะเป็นแบบ 4 อันนะครับ status ก็ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย